นิสัยของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน บุคลิกนิสัยของชาวพุธกลางคืนนั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดา ชาวพุธกลางคืน โดยภาพลักษณ์ภายนอกนั้นค่อนข้างเป็นคนตรง กล้าได้กล้าเสีย บางครั้งบางคราวก็อาจจะดูโผงผางเป็นนักเลงไม่น้อยเลย ไม่ค่อยจะกลัวหน้าอิฐหน้าพรม รักเพื่อนฝูง พวกพ้อง แบบว่าถึงไหนถึงกัน ลุยไหนลุยกัน เหยาะแหย่เชื่องช้าไม่มีในตัวชาวพุธกลางคืนสักเท่าไหร่ อีกด้านหนึ่งที่จะเห็นปฏิเสธไม่ได้คือ ชาวพุธกลางคืนนั้นเป็นจอมวางแผนเลยก็ว่าได้ เขามักจะไต่ตรองก่อนเสมอ จะไม่ปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า ชาวพุธกลางคืนนั้น เมื่อเขามั่นใจวางแผนไว้อย่างดี เครื่องสตาร์ทเมื่อไหร่ ต้องเหยียบคันเร่งเมื่อนั้นโดยทันที อารมณ์ประมาณว่าไม่เคยรอให้ใครได้ลงมือก่อนนั่นเอง นิสัยของผู้ชายที่เกิดพุธกลางคืน เป็นคนช่างคิดรอบรู้สูง มักเป็นนักวิชาการหรือนักคิดส่วนมาก มีความสามารถหลายๆด้าน เป็นคนที่เอาใจใส่สนใจในความก้าวหน้าของตัวเองอย่างสูง จิตใจโอบอารีและเป็นคนมีน้ำใจกว้างดุจมหาสมุทร เพื่อนฝูงชอบคบหาว่าช่างเกรงใจและถนอมน้ำใจผู้คนเป็นอย่างมาก มักจะเก็บความรู้สึกพอใจและไม่พอใจไว้ข้างใน เป็นคนที่ไม่ชอบพูดเพ้อเจ้อโวยวาย แต่มักจะเสียเปรียบเพื่อนฝูงอยู่อย่างเป็นนิจ เพราะชอบอาสารับปากช่วยเหลือผู้คน หากวันหน้าได้เป็นใหญ่เป็นโตก็จะเหมาะสมเป็นอย่างมาก อุปนิสัยของผู้หญิงที่เกิดพุธกลางคืน ผู้หญิงที่เกิดวันนี้มักเป็นคนโรแมนติก และเป็นคนที่คลาสสิกมากคนหนึ่ง มีอารมณ์พลิ้วไหวง่าย ไปตามแรงลมเช่นกัน จึงเป็นคนที่ทำให้มีร่างกายที่ค่อนข้างจะอ่อนแอ และก็ชอบการออดอ้อน ต้องการในพนพนอสูงมาก ปักใจบูชาหรือเทิดทูนใครแล้ว ก็มักจะฝังใจอย่างนิยมชมชอบเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคนที่ชอบใครยาก แต่เมื่อคิดจะพอใจและถูกใจก็จะรักอย่างถวายหัวเลยทีเดียว หากมีความรักก็จะเป็นคนขี้ขี้หึงมาก และชอบแสดงสงครามเย็นมากกว่าพลุเดือดร้อนแรงเหมือนน้ำร้อนเดือด ในด้านความรักของคนที่เกิดพุธกลางคืน ด้วยเป็นคนที่มีนิสัยที่ให้ใจและทุ่มเทผู้คนเป็นอย่างมาก ทำให้บางครั้งเขาก็มีความรักที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าถวายหัวถวายตัวเลยทีเดียว ใส่ใจทุ่มเทบูชาความรักยิ่งกว่าสิ่งใด คนที่เกิดพุธกลางคืนก็มักจะมีอาการที่ค่อนข้างจะเสียใจหรือคลุ้มคลั่งมากกว่าคนเกิดวันอื่นๆ เพราะเนื่องจากเป็นคนที่ทุ่มเทและบูชาความรักยิ่งกว่าวันใดๆ ทำให้คนวันพุธกลางคืนนั้นเป็นคนที่ถ้ารักใครนั้นจะรักยาก แต่ถ้ารักแล้วก็จะทุ่มสุดตัวสุดใจเลยทีเดียว ข้อเสียของคนที่เกิดพุธกลางคืน เนื่องจากว่าเป็นคนที่มักชอบใส่ใจหรือสนใจอะไรที่มันติดพังลุ่มหลง ถึงขั้นบางทีก็หลงมัวเมาอยู่ช่วงหนึ่งเลยทีเดียว บางครั้งก็ติดซะมากจนแทบจะแก้ตัวอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกม ผู้หญิง ผู้ชาย หรือสิ่งที่ตัวเองสนใจ ซึ่งทำให้บางครั้งอาจจะรวมไปถึงอบายมุข ขอให้มีสติและจงมีสมดุลในการใช้ชีวิต ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี